สวัสดีครับ
ทำอะไร
นั่งเล่นครับ
เล่นอะไร
ไปถ่ายรายการมาก็ตักขี้แมวให้อาหารแมวทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย
ก็นั่งรอขายเสื้อผ้านะครับ
อ่า <laughs> ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้าที่ใช้แล้วครับ
เสื้อผ้าที่เล่นละครบางตัวไม่ได้ใช้เลยเขาจะมารับซื้อก็เลยโละประมาณ
ใช่ครับ เสื้อผ้าเยอะมากครับ
200-300ตัวคาดว่าน่าจะได้หลายแสนอยู่เนาะ <laughs> เนี่ยมานั่งรอเงิน1,000-2,000เนี่ยจริงๆนัด 14 โมงเย็นยังไม่มาบัดนี้ก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับไม่ได้คุยกันนานเลยนะฮะเพราะว่า
ครับ สวัสดีครับ ครับ
งานก็ยังยุ่งอ่ะสวัสดีตรุษจีนเด้
สวัสดีจีนอะไรเชี่ยอะไร
อีนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ภาษาภาษาภาษาจีนเขาพูดว่ายังไง
นี่จะใกล้วันเกิดพี่อุ๊บแล้วจะให้อะไรพี่วันที่3 กุมภาพันธ์วันเกิดพี่อุ๊บนะครับ
ให้ อาหารแมวถุงหนึ่งแล้วก็ทรายถุงหนึ่ง
โอ้
ใช่ไหม
ทำไมอย่างนี้ล่ะให้ของดีๆหน่อยสิเออ
เอา
นะ
ไอเครื่องไออะไรนะไอเครื่องแต่งหน้ายังไม่ใช้เลยแต่เป็นปีที่แล้วอะ
เออเก็บไว้เก็บไว้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ไม่ใช้
เก็บไว้
เก็บไว้จนจวบชีวีจะหาไม่ชั่วอายุขัยเลยเพราะว่าเป็นของที่รู้สึกว่าเราชอบมากๆก็
โห
วันเกิดไม่ได้จัดอะไรนะครับคงจะกินข้าวกันส่วนตัวเพราะว่าคือหมดเรี่ยวหมดแรงตอนนี้ส่วนเรื่องหงทองนะครับก็มีการคุยกันว่าอีก2-3
ครับ
วันนะครับเขาก็จะ นัดพี่อุ๊บคุยตอนแรกก็จะไม่ทำแล้วเดี๋ยวเราว่ากันทีหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับพี่อุ๊บก็คงจะต้องมีอะไรเรียกค่าใช้จ่ายเป็นค่าอะไรนะค่าเสียเวลาค่าทำงานมันต้องมีนะฮะก็ไม่กี่แสนหรอกเนาะ
อ่า ค่าเสียเวลา
<laughs> ก็ช่วยๆกันก็แบ่งอยู่แล้วก็ต้องช่วยๆกันอยู่แล้วเพราะว่า
แบ่งหน่อย <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เราทำงานของฟรีไม่มีในโลกร้องเพลงอะไรดีอะ
ร้องเพลง
เพลงอะไรอะ
เพลงเด็กช่าง
โอ้ยเมื่อยอะช่วยถือหน่อยสิมันเมื่อย
ร้องยังไงอ่ะร้องเพลงร้องเพลงเด็กช่าง
มันเมื่อย กินเหล้าเมากับเราไม่นับเป็นลูกชกรอกินแล้วลุยต่อชกร100%โซดาก็ไม่ต้องการของหวานก็ไม่จำเป็น โอ้แม่นกกระเต็นขอเพียงน้ำเย็นก็พอเท่านี้ก็พอชื่นใจ เราพ่อชอกรอทั้งลูกไม่หล่อแต่คอเลี่ยมทองเท่มาแล้วโอเคไปก่อน